ปัญหาเพลี้ย เพลี้ยเพลียจริงไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกันใน EP นี้นะคะ เราก็มาพร้อมกับปัญหาที่ใครหลายคนคงจะเบื่อนะคะ กับการที่เลี้ยงไม้กราฟ แล้วก็ต้องมาเจอกับปัญหาเจ้าเพลี้ยหอยนี้นะคะ ที่มาคอยรังควานไม้กราฟของเราทำให้ไม้กราฟไม่สวยสุขภาพไม่ดีนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็มีเทคนิคดีๆ ที่เราได้ใช้ที่สวนของเราเองนะคะ แล้วก็เป็นเทคนิคที่มาจากธรรมชาติด้วย เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของตัวเราเองแล้วก็น้องหนามด้วยนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อคนด้วยค่ะ วิธีนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีแรกในการกำจัดเพลี้ยหอยนะคะ ถ้าเยอะๆแบบนี้ก็คือเราจะต้องนำมาล้างแล้วก็ขัดเพลี้ยออกซะก่อนนะคะ จะทำการรื้อราก ตัดแต่งรากแล้วก็ลงปลูกใหม่เลยนะคะ ถือโอกาสให้ เขาได้อยู่ดินใหม่แล้วก็จะได้เจริญเติบโตเร็วขึ้นด้วย ส่วนดินที่ดูรากนะคะ รากก็จะเยอะแน่นแล้วก็แน่นกระถางแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ตัดแต่งรากนะคะ เหมือนเป็นการรีแพร์ ให้เขาใหม่เลย ดินที่ เราแกะกระถางออกนะคะ เราจะนำกลับมาใช้ก็ได้ แต่ว่าจะต้องนำไปฆ่าเชื้อซะก่อนนะคะ ฆ่าเชื้อง่ายๆก็คือนำใส่ถุงพลาสติกใสแล้วก็ เอาตากแดดไว้1อาทิตย์นะคะ เราสามารถนำกลับมาปลูกใหม่ได้เป็นการประหยัดด้วย ลดการใช้ทรัพยากรด้วย สำหรับอุปกรณ์ต่อไปที่จะใช้นะคะ ก็จะมีน้ำยาล้างจาน มีแปรงสีฟันเก่านะคะ ที่ไม่ใช้แล้ว ภาชนะใส่น้ำนะคะ เราก็จะใส่น้ำยาล้างจานเพื่อที่จะใช้ในการขัดเพลี้ยนะคะ สารทำความสะอาดในน้ำยาล้างจานนะคะ ก็จะไปทำให้เกิดการระคายเคือง กับเพลี้ยนะคะ แล้วก็ทำให้เพลี้ย ตายหรือว่าอ่อนแอไปในที่สุด ต้นนี้คือเยอะมากเลยนะคะ เข้าไปถึงโคนซอก นะคะ เราก็จะขัด ถึงซอกเลย ซึ่งก็ค่อนข้างจะยากค่ะ ถ้าแบบนี้ หลังจากที่ขัดแล้วก็นำลงปลูกแล้วก็แนะนำว่า ให้ฉีดใบยาสูบนะคะ อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันก็จะมีติดค้างอยู่ตามซอกนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือที่เราขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ 100% เพราะว่า คือตามซอกเขาก็จะ เข้ายากหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรานำปลูกก่อนนะคะ ปลูกแล้วก็ เดี๋ยวใช้น้ำหมักใบยาสูบนะคะ ฉีดพ่นอีกรอบหนึ่ง เก็บรายละเอียด ค่ะ วิธีที่2นะคะ ในการกำจัดเพลี้ยหอย ซึ่งเป็นการป้องกัน และกำจัดนะคะ ในขั้นตอนเดียวกัน ก็คือต่อมจะใช้ใบยาสูบแห้งนะคะ ที่เขาใช้สูบบุหรี่ ซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ แต่ว่าเป็นประโยชน์ในทางเกษตรกรรม เนื่องจากใบยาสูบจะมีกลิ่นฉุน ทำให้ มดแล้วก็แมลงเพลี้ยต่างๆนะคะ ไม่ชอบ เขาก็จะ ตายหรือว่าหนีไป อันนี้เคยทดลองกับเพลี้ยหอยได้ผลดีนะคะ เพราะว่าเมื่อฉีดแล้วเนี่ย เพลี้ยตายเลย โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเริ่มวิธีการหมัก ใบยาสูบกันก่อนนะคะ โดยใช้ยาสูบ นะคะ ใบยาสูบแห้ง 2 ซอง อันนี้ซองละ 10 บาทนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่หาซื้อได้ตามร้าน แล้ว ภาชนะที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็น ถังที่มีฝาปิด นะคะ เราก็เริ่มใส่ ยาสูบเข้าไปเลย ขออภัยนะคะ พอดีว่าไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง <laughs> ใช้มือ ก็เลย ทุลักทุเลนิดนึง ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาด ขวด 1.5 ลิตร 2 ขวดนะคะ เติมลงไปเลย
ง่ายๆแบบนี้นะคะ แต่ได้ผลดีเลย แต่ในการใช้ พวก สารที่มาจากธรรมชาตินะคะ เราคงจะต้องใช้ บ่อยกว่าการใช้เคมี นิดนึงนะคะ เพื่อให้ เกิดประสิทธิภาพ อาจจะต้องใช้ 7-15 วันต่อครั้งนะคะ ในช่วงแรกๆ แล้วหลังจากนั้นถ้าเขาไม่ค่อยมีเพลี้ยแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเว้นระยะไปได้ อาจจะ 3 อาทิตย์ทีนึง ประมาณนั้นนะคะ หรือว่าเดือนละครั้งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในช่วงแรกที่เราพบเพลี้ยแล้วก็พวกแมลงศัตรูพืชนะคะ ก็ควรจะ ใช้ อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง นะคะ โดยอันนี้เราจะหมักไว้ก่อน สัก2คืนนะคะ หมักไว้ก่อนสัก2คืนแล้วเราก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ว่าหลังจากที่หมักไว้แล้วเราทำอะไรกับเขาต่อ ตอนนี้เดี๋ยวเราปิดฝาไว้กันนะคะ ค่ะหลังจากที่เราหมัก ใบยาสูบไว้แล้ว2คืนนะคะ ก็จะได้น้ำที่มีความเข้มข้นประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีกลิ่นฉุน ค่ะ อย่างนี้เราก็จะกรองนะคะ กรองเอาเฉพาะน้ำไม่ให้มีเศษใบยาสูบนะคะ โอเคค่ะ ก็ใช้กระชอนนะคะ ค่อยๆเทลงไป <laughs> กลิ่นนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับใบยาสูบที่เหลือนะคะ จะเอาไปหมักต่อก็ได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องหมักหลายวันมากขึ้นนะคะ จาก2คืนก็อาจจะต้องเป็นสัก4คืน อย่างนี้นะคะ ลองดูนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนี้เราก็นำใส่ขวดไว้เลยค่ะ หลังจากที่ หมักน้ำใบยาสูบนะคะ ได้2คืน แล้วเราก็กรองใส่ขวดไว้เรียบร้อยนะคะ ในขวดนี้ปริมาณก็น่าจะประมาณ 1.2 ลิตรนะคะ ตามการคาดเดาเนาะ ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ค่ะ คาดคะเนเอา <laughs> โอเค แล้วก็ ใส่ลงไปเลยนะคะ ในถังที่สำหรับจะฉีดพ่น
หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่านะคะ ประมาณ 1 ลิตร อันนี้ก็ตวงไว้ประมาณ 1 ลิตร จริงๆแล้วคือสารภาพว่าได้เติมไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะรอยหก เนื่องจากว่าลืมกดอัดคลิปค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยอันนี้แสดงจำนวนให้เห็นนะคะ แต่ว่าน้ำเปล่าได้ใส่ลงไปในนี้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ทำหกด้วยค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำยาล้างจานนะคะ เพื่อให้เป็นสารจับใบค่ะ ก็กะปริมาณเอานะคะ อันนี้ขวดนี้ต๋อมก็จะใส่สักเล็กน้อยประมาณนี้ อีกสักนิด อันนี้คือที่เหลือนะคะ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็คน เขย่าเขย่าให้เข้ากัน คิดว่าน่าจะเมาแล้ว <laughs> เมาได้ที่แล้วค่ะ โอเค ไปเลย แล้วก็นำมาฉีดพ่นเลยนะคะ ฉีดพ่นไปที่ ทั้งต้นได้เลย หรือว่าเน้นจุดที่เป็นเพลี้ยอย่างนี้นะคะ ให้เพลี้ยเขาตาย สามารถที่จะฉีดได้ทั้ง ไม้กราฟหรือว่า ไม้เมล็ดไม้รากตัวเองก็ได้หมดนะคะ จะช่วยไล่พวกแมลงมดต่างๆ แล้วก็เพลี้ยนะคะ ที่เป็นศัตรูพืช
ก็ได้ทราบวิธีการกำจัดเพลี้ยหอยในไม้กราฟนะคะ รวมทั้งในไม้รากอื่นๆด้วยนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองนำไปทดลองใช้ดูค่ะ คือ ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าที่เราลองใช้ดูก็คือเพลี้ยก็ตายนะคะ ที่สำคัญเขาไม่เป็นอันตรายต่อตัวเรา แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อน้องหนามที่เรารักด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เราก็นำเทคนิคมาฝากแค่นี้ก่อน เดี๋ยว EP หน้านะคะ มีสาระความรู้อะไรดีๆ ก็จะนำมาฝากเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ